กันที่การรับมือสาธารณภัยกันบ้างนะคะ โดยทางจังหวัดเชียงรายค่ะจัดโครงการเสริมสร้างศักยภาพท้องถิ่น ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เสริมสร้างความพร้อมรับมือสาธารณภัยในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เปิดโครงการเสริมสร้างศักยภาพองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยมีผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าพนักงานปกครองอำเภอ เจ้าหน้าที่กู้ชีพ กู้ภัย ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณภัย และเครือข่ายภาคประชาชน เข้าร่วมกว่า 100 คน มีการอภิปรายในหัวข้อลดความเสี่ยงเดิม ป้องกันความเสี่ยงใหม่ เพื่อท้องถิ่นไทยปลอดภัยอย่างยั่งยืน มีการบรรยายโดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ กล่าวถึงบทบาทหน้าที่ของผู้อำนวยการท้องถิ่น ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แนวทางการสานพลังเครือข่าย เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพการบริหารจัดการสาธารณภัย มีกิจกรรมแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติ โดยเน้นเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
โครงการนี้จัดขึ้นโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีความเข้าใจในบทบาทของตนเอง และสามารถบริหารจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัยในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้แนวคิด รู้รับปรับตัวฟื้นเร็วอย่างยั่งยืน มีกำหนดจัดขึ้นเป็น 4 รุ่น โดยจัดขึ้นณจังหวัดเชียงราย จังหวัดนครศรีธรรมราช นนทบุรี และจังหวัดสุโขทัย โดยใช้รูปแบบสัมมนาเชิงปฏิบัติการที่เน้นการมีส่วนร่วมและการฝึกปฏิบัติจริง